สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะสิเฮ็ดลาบหมูจ้ะ ลาบหมูเด้อค่ะ ลาบหมู ลาบหมู กำลังหั่นพริกอยู่ค่ะ อันหั่นหอมหั่นหยังก่อนค่ะ มันสิหลายไปบ่น้อ หอมหอมหอม หอมหอมเปหอมเป็ด หอมเปหอมเป็ดเอามา อันนี้ก็ผักกินกับลาบ อันนี้ก็เอา เอา เอาหมูลง อุ้ย จะฝ่าวเด้อค่ะ เอาแนวตักนั่นข่อยไปใส่ คุณลินเป็นคนเฮ็ดจั่งซี้เด้พี่น้องเฮ็ดลาบหมูน่ะ เอาข่าตะไคร้ลงไปด้วยความเป็น ธรรมชาติด้วยความที่เป็น อ่า สมุนไพรด้วยความที่เจ้าของมักว่าซั่นตั่วเนาะ อือเสร็จแล้วก็เอาออก เอาแต่น้ำหอมมันค่ะพี่น้อง ห่าผู้ใดแพ้ก็อย่าเฮ็ดเด้อ อืมทางพี่บ่แพ้ค่ะ มีแต่ชนะค่ะบัดนี้ก็สิเอา หมูสับลง อือหมูสับลง บุยลุยลงไปค่ะบัดนี้ บัดนี้ก็โคเล่โคเล่ เราก็จะโคเลโคเลนะคะ อันนี้ก็ต้นหอมเตรียมแล้ว หอมซอย หอมแดงหอมสด จากนั้นเราก็สไลด์ตับไว้แล้ว เราก็จะใส่ตับลงไปอีก เราก็จะใส่ตับลงไป ตับอย่าเพิ่งใส่ อันโคเล่โคเล่หมูสับซะก่อนเนาะค่ะให้มันได้ที่ได้ทางซะก่อน ส่วนตับนี่เราสิบ่ลงนานคันลงนานมันแข็งค่ะพี่น้อง มันจะแข็งเกเรเลย อืมบ่แม่นแนว ที่จริงเขาแค่ลวกเนาะ ลวกแล้วเขาก็เอาขึ้นเนาะ อ่ะ เอาไปนำกันซะให้มันแล้วอย่าฟ้าวคน อ่ะ ให้มันเข้ากับ ความร้อนซะก่อนเนาะ สิเฮ็ดให้ คุณชายกินก่อน เนาะค่ะ อันนี้ก็ เบิ่ง เอาออกอีกได้บ่ อืด ย้านมันบ่พอก็เลยเอาหมูออกมา ละลายไปอีกก้อนหนึ่ง มือก็ล้างแล้วจ้ะพี่น้องที่เคารพ อันนี้ก็สิโคเล่โคเล่อะพอเราถิ่มตับลงไปแล้วเราก็โคเล่โคเล่เนาะบัดนี้เนาะ ว่าแล้วเราก็โคเลโคเล ได้กลิ่นหอมจากอ่าตะไคร้ข่าพี่น้อง อืมพี่พี่น้อง อืม หอมหอมแน่ อ่ะ ข่าตะไคร้เราก็เอาตักถิ่มเนาะเอาตั้งแต่น้ำมันมาคนอืม อืม นั่นเห็นบ่ คันอย่าหันฟ้าวปรุงเด้อค่ะให้มันเย็นซะก่อน ข้าวคั่วก็อยู่ในตู้เย็นค่ะพี่น้อง มันจะกลิ่นคงความหอมตลอด มันจะไม่นู่นนี่นั่นนะ เอาสิใส่ไปเนาะ อันนี้ไปเอาให้ ใส่พ่อใหญ่แล้วก็คือจังบ่คล่องบ่แคล่ว คือจังได้อุ้มเราอยู่บาดนี้เนาะค่ะ พ่อใหญ่หาข่อยสวยเวิบลงนี่เจ้าก็อุ้มข่อยแหน่เด้อ มันอย่าสิให้ข่อยอุ้มแต่เจ้าหลาย อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ปิดไฟไว้ค่ะ นี่ค่ะ ลาบหมูใส่ตับค่ะ ไม่หนังนะคะ ไม่ใส่หนังค่ะ ไม่ใส่หนัง พอแล้วก็โคเลโคเลโคเลนะคะ เราก็โคเล จากนั้น โอ้ย เสียเครื่องบินกับแข่งกันเว้ากับผู้ขาพี่น้อง เราเทสูงๆค่ะ เพราะว่าถ้าเทต่ำมันจะเลยเถิด มันเอาไม่อยู่เทพูดอย่างเงี้ย มันกะได้ไง มันกะได้ใช่ไหม เดี๋ยวจะขึ้นถ้วยให้เบิ่งด้วยค่ะ เพราะว่าเออสิเขาไปเอาไอ้สิเขาไปเอาข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ตู้เย็นในไว้ข้างนอกมันของค้าของขายเนาะ อืมแต่เป็นเพิ่นอยากโซ่เนาะ สาวนี่ก็อยากโซ่ตัวเนาะ เออ <laughs> จักพี่น้องสิเห็นบ่เนาะ เอาจังสี่ซะเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นถ้วยให้เบิ่งมันสินาน มันจะเลยเถิด สิเขาไปเอาข้าวคั่วกับพริกคั่วเองค่ะ ค่ะ เนาะค่ะเนาะ เอาจังสี่เดี๋ยวขึ้นถ้วยให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ